แล้วเซซามีนของ Navisplus เซซามีนออยล์เนี่ยแตกต่างจากเซซามีนตามท้องตลาดทั่วไปยังไงอะคะ
ครับ มีหลายประเด็นเลยที่แตกต่างกันนะครับอันหนึ่งที่ทั่วไปจะมองก็คือมันคือน้ำมันงานี่ถูกต้องครับ แต่น้ำมันงาที่เราเห็นกันส่วนใหญ่จะมีอยู่ 2 ประเภทก่อน ประเภทหนึ่งคือน้ำมันงาที่สกัดเย็น กับน้ำมันงาที่สกัดร้อน สกัดร้อนก็คือเอางาดำไปคั่วแล้วก็ได้น้ำมันออกมา คือประมาณงาดำ1กิโลเนี่ยมันจะสามารถสกัดน้ำมันออกมาได้ 400 กรัมหรือ 4 ขีด
ค่ะ
แต่ถ้าใช้ความร้อนมันจะเผาผลาญคุณค่าทางโภชนาการและวิตามินต่างๆ ที่อยู่ในงาดำอีก 48 ชนิดทำลายไปเกือบทั้งหมดเลย เหลือไม่ถึง 10 ชนิดนะครับ เพราะฉะนั้นคุณค่าทางโภชนาการแทบไม่เหลือละเซซามีนก็ถูกทำลายไปด้วยนะครับ คราวนี้การสกัดเย็นเนี่ยมันไม่ได้ใช้ความร้อน มันบอกอยู่แล้วมันสกัดเย็น
ค่ะ
มันไม่ใช้ความร้อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะคงคุณค่าทางโภชนาการไว้เต็มร้อยนะครับ แล้ว active หรือประสิทธิภาพการดูดซึมยังคงอยู่ คราวนี้มาถึงประเด็นของเซซามินออยล์ของ Navisplus นะครับ มันมีความต่างก็ตรงที่ว่าถ้าใช้น้ำมันงาสกัดเย็นทั่ว ๆ ไปที่ทานเข้าไปเนี่ยร่างกายยังต้องย่อยแล้วถูกนำไปใช้งานนะครับทำให้ประสิทธิภาพการดูดซึมของร่างกายโดยปกติแล้วเนี่ยคนที่อายุเกิน 40 เนี่ยประสิทธิภาพการดูดซึมมันลดลงเพราะว่าฮอร์โมนในร่างกายเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
การดูดซึมเปลี่ยนแปลงไป ประสิทธิภาพการดูดเนี่ยเหลือ 1 ใน 3 นะครับ ของ Navisplus เองเนี่ยสกัด 2 ขั้นตอน 2 ขั้นตอนคือเมื่อสกัดเย็นเสร็จแล้ว เอามาสกัดระดับโมเลกุล ให้ร่างกายเอาไปใช้งานได้เลยโดยไม่ต้องย่อย นั่นคือประเด็นที่1นะครับ คุณไม่สามารถมองตัดสินใจด้วยสายตาได้
ค่ะ
จะดูด้วยการทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันเห็นผลไวนะครับ 2 คือพลังงานที่คนกังวลว่าเมื่อทานน้ำมันงาแล้วอ้วนหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เราทดสอบพลังงานออกมาแล้วว่าเรามีแค่ 5 กิโลแคลอรี่ต่อแคปซูลนะครับ 5 กิโลแคลอรี่ต่อแคปซูลดูยังไงครับ แค่เดินขึ้นบันได 2 ขั้นก็พลังงานที่จะสะสมกลายเป็นไขมันสะสมเนี่ยหายไปแล้ว